อ่ะสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับนิกสวัสดีครับ
อ่า
เพื่อนๆทางบ้านทุกคนนะครับวันนี้ก็วันหยุดนะครับ
ครับสวัสดีทุกคนครับ อืม
วันหยุดก็แล้วเป็นเข้าสู่ long weekend อีกรอบหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
อ่าบรรยากาศ long weekend ทีนี้เรามาดูว่าพอ long weekend ขึ้นมาเนี่ย ตลาดหุ้นวันศุกร์จะเป็นยังไงเฮ้ยไม่วันศุกร์เพราะวันพฤหัสวันนี้วันศุกร์ใช่ไหม
<chuckles> ครับ
long weekend หน้าตาก็จะเป็นยังไงมาดูกันนะครับมา
อ่ะ
งั้นเดี๋ยว ขอเข้านะครับ อ่านะครับ ตอนนี้หน้าจอมายังครับนี่
อ่ะมาแล้วครับ
มาใช่ไหมโอเคนะครับ ครับแบบ นะครับ วันนี้หน้าตาเนี่ยแปลกๆนิดหน่อยนะเพราะไม่ได้ใช้สตรีมมิ่งเนื่องจากสตรีมมิ่งเขาปิดวันหยุดนะครับ
<chuckles> ครับ
ปกติปิดวันเสาร์ รอบหลังนี่มีแถมวันอาทิตย์บ้าง long weekend มีการเอาเหมาตั้งแต่วันนักขัตฤกษ์ขัตฤกษ์เลิกเอาด้วยวันนี้เราที่นะ
<laughs>
โอเคเรามาดูเซตวันศุกร์กันนะครับเพราะว่าเซตวันศุกร์นี่ก็เป็นไงครับปิดลบนะ
อืม
ก็ปิดลบลงมาประมาณ สิบกว่าจุดนะครับในวันศุกร์สิบสองจุดเนื่องจากการดูใน
ครับ
วันนี้มาใช้ของ investing dot com นะ
อืม
ใช้กราฟของ investing dot com ก็จะขลุกขลักบ้างไม่ไม่
ไม่ลื่น
ไม่คุ้นบ้างนะเออนะครับ
อืม ครับ
อันสภาพของกราฟของเซตนะครับเดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะ อ่านะครับซูมดูใกล้ๆเนี่ย เพราะว่าเซตเนี่ย ในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก่อนวันศุกร์ก็มีการพักตัวหน่อยแล้วในวันเอ้ยไม่ใช่วันศุกร์วันพุธวันพุธพักตัวหน่อยแล้ววันพฤหัสเมื่อวานก็เปิดกระโดดลงแล้วก็ลากเป็น
เออ
ค่อนข้างจะบิ๊กแบล็กเหมือนกันก็ปิดลบไปสิบสองจุดกว่าๆนะสำหรับวันศุกร์
อืม
ทีนี้ สถานการณ์ปิดวันศุกร์เนี่ยเห็น โบรกเบรกเขาวิเคราะห์เราก็ดูแต่กราฟนะครับ โบรกเบรกเขาวิเคราะห์กันว่าเนื่องจากว่านักลงทุนไทยกังวลเรื่องของเฟดก็จะขึ้น
อ๋อ
ดอกดอกเบี้ยเรื่องเงินเฟ้อว่าจะหนักขึ้น เนื่องจากเยนเล่นทางรัฐมนตรีการคลังของอเมริกาเองก็บอกว่า เขาขอโทษเขาคาดทางเงินเฟ้อผิด
อืม <laughs>
เออนะก็ ทีนี้ของเราลงรอไว้เลยแต่ปรากฏเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์นี่กลับกลายเป็นดาวโจนส์นี่บวกไปตั้งโอ้บวกแรงอยู่เมื่อคืนนะเกือบเกือบสองเปอร์เซ็นต์นะหนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่านะ
อืมครับ
คืนดาวโจนส์บวก เรากลัวแต่ดาวโจนส์กลับไม่กลัวฮะ แต่ถ้าโดยเทคนิคบ้านเราถ้าดูเทคนิคบ้านเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วหุ้นบ้านเราเนี่ย
<chuckles>
ขึ้นต่อเนื่องมาสี่วันนะเห็นไหม
ใช่มันเข้ามันจะเข้าขาพักอยู่แล้วอะ
นะ ขึ้นต่อเนื่องสี่วันแล้วมาชนต้านเห็นไหมนะ พอเริ่มจ่อต้านตรงนี้ชนต้านตรงนี้เขาก็พักตัวมา
ครับ
งั้นการพักตัวรอบนี้ยังไม่ได้ปิด gap และยังไม่ได้หลุด higher low higher low อยู่นี่เลยเรานี้ก็ขึ้นมาสี่วันไง หรือจริงถ้าเกิดว่า ถ้ามันเริ่มปิด gap โซนเนี้ยโซน gap นี้เมื่อไหร่เนี่ยก็ประมาณโซนแต่ราคาพันหกร้อยดัชนีพันหกร้อยสี่สิบกว่าจุดลงมาตรงเนี้ย
ครับ
ก็จะทำให้การขยับขึ้นจะเป็น sideway จะไม่แรง แต่รอบนี้ยังไม่ปิด gap เพราะฉะนั้นการพักตัวจึงมองว่าเซ็ตยังมีโอกาสเป็นพักตัวในขาขึ้นในรอบนี้อยู่นะมีพักตัวเพื่อขึ้นต่อได้นะครับสำหรับเซ็ต
อืม
มาทีนี้เรามาดูหุ้นที่ หุ้นที่เพื่อนๆตามกันอยู่นะครับ
อา
เพื่อนๆนักกลุ่มนักเรียนหุ้นบ้างทางบ้งทางบ้านตามตามกันอยู่ตอนนี้นะครับว่า
ครับ
สถานการณ์หุ้นที่เริ่มฟื้นหุ้นใหญ่ก็เริ่มมานะตอนนี้นะ
อืม ใช่ครับ
ก็เลยส่วนมามีทั้งใหญ่บ้างเล็กบ้างกลางบ้างนะครับมีทั้ง
<chuckles>
หุ้นซิ่งที่เคยซิ่งอยู่ยังซิ่งออกกันอยู่ไหมใช่ไหม
อา ใช่ครับ
อ่ามาดูสถานการณ์แต่ตัวตัวแรกตัวไหนครับวันนี้
อา อา ก่อนจะไปดูตัวแรกกันนะครับ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe กันก่อนนะครับ อา
อ่านะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ
ใช่ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะ
ได้คลิปกันต่อนะ นะครับ
อืม
อย่าลืมนะรักกันมากกดซับแค่รอบเดียวพอนะ
อา <chuckles> กด สอง รอบซับหายนะ <chuckles>
อ่ะตัวแรกครับ
อะครับ ที เอ็น พี ซี ครับ
ที เอ็น พี ซี นะครับนักซิ่งในตำนานนะครับ
อืม
ที เอ็น พี ซี หลังจากที่พักตัวมายาวนานเนี่ยก็ออกจากกรอบชุดนี้แล้วก็เป็นเทรนขาขึ้นในรอบนี้นะครับ เป็นเทรนขาขึ้นรอบนี้
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยในช่วงที่เกิดช่วงน่าจะเป็นเข้าสู่เนี่ย ตั้งแต่เดือนเมษาก็พักตัวแต่ไม่หลุด
อือฮึ
higher low นะ
ครับ
แล้วก็มาหลุด higher low ในช่วงของเดือนพฤษภาเดือนที่มี Sell in May เนี่ยครับแท่ง Sell in May คือ
อือฮึ
sell นี้เลยนะครับ มีแท่งแดง big black ใหญ่แต่ว่า volume ไม่แรงนะ volume ไม่แรงแล้วก็พักตัวลงมา หลุดมาหนึ่ง higher low ตามสไตล์จากนั้นชุดนี้นะครับมีการกลับตัวด้วยทรงของ Three Morning Star แล้วก็เปิดกระโดดขึ้นมาในตอนวันที่นะครับ
อืม
ทำ Three Morning Star เมื่อวันที่ สิบเจ็ดพฤษภาอ่าแล้วก็เปิดกระโดดด้วย
สิบเจ็ด
big white เลยนะครับ แล้วก็พักตัวอยู่โซนบน นะครับชุดนี้พักตัวอยู่โซนบนครับ ที เอ็น พี ซี นะครับ การพักตัวอยู่โซนบนชุดนี้นะไม่ลงมากระทั่งถึงไม่ลงมาถึง gap ด้วยซ้ำไหมนะ
อืม
ไม่ลงมามาถึง gap เลยว่าจะปิด gap เลยไม่ไม่พูดถึง higher low เลย gap ก็ไม่ลงมาถึงนะแล้วก็ย่ำย่ำโซนนี้แล้วจากนั้นก็เริ่มนะครับมี ออกตัวเด้งไปเมื่อสักวันที่ สามสิบเอ็ดนะครับวันสิ้น Sell in May เขาก็ขึ้นมารอบแล้วก็
อืม
พักย่อตัวลงมาสองวันด้วย volume ที่ไม่แรงมากแล้วก็ยังไม่หลุด gap ไม่หลุดไอโซนบนด้วยนะครับ
ครับ
งั้นชุดนี้นะครับ สำหรับ ที เอ็น พี ซี ขาซิ่งชุดนี้ ก็หลายคนเฝ้ากันอยู่ นะครับงั้นทรงแบบนี้มีโอกาสสูงนะครับถ้าเขาไม่ถ้าเขาไม่หลุดโซนนี้นะไม่หลุดราคาประมาณโซนเนี้ยแถวๆสัก สามจุดหนึ่งสอง ประมาณนี้ครับถ้าไม่หลุดสามจุดหนึ่งสอง
อืม
นะ โอกาสสูงนะครับที่จะกลับเป็นขาขึ้นและอาจจะขึ้นได้แรงด้วยสำหรับ ที เอ็น พี ซี นะครับ อย่าเผลอเพราะว่าพี่เขา มีแบบนี้เยอะ
เนี่ยชอบ ชอบเป็นแบบเนี้ย <chuckles>
เผลอพับ big white เผลอพับ big white เผลอพับ big white เนี่ยแต่ว่าเผลอของเขาก็มี
เออ
pattern นะเขามี pattern รอ
อืม
มี pattern รอเลยครับสังเกตไหม นี่ big white แรกก็คือเป็นไงหลังจากพักตัวยาวนานมี
อืม
divergence เสร็จชุดนี้ก็ค่อยสะสมเขียวทีละเขียวทีละน้อยเห็นไหมไหมชุดนี้
อยู่ ๆ พรวด อืม
แล้วก็พรวดเลยนะครับหลังจากพักตัวพอพักตัวเสร็จเป็นไงครับ
อา ค่อย ๆขึ้นค่อย
ตาม pattern ที่เรียนแล้วครับแดงก็ค่อยเล็กลงแดงก็ค่อยลงเห็นไหม
ๆ ครับ
แดงเล็กลงจากนั้นเริ่มมีเขียวโผล่มาหนึ่งตุ่มแล้วก็ขยับเขียวทีละนิดทีละนิดนะสองสามสองสามเขียวของเขาแล้วก็ตูมเห็นไหม
<chuckles> อา
มาแบบนี้แบบนี้ พักตัวเสร็จมีเขียวสะสมทีละนิดทีละนิดแล้วก็ตูมนะ
อืม
เปิดจุดลุด้วยเขียว big white แบบนี้เรื่อยๆมีแบบนี้เรื่อยๆครับสำหรับ ที เอ็น พี ซี เพราะฉะนั้น ยังมีโอกาสแบบนี้ทรงเขายังมีโอกาสสำหรับ ที เอ็น พี ซี ครับ
ครับ
มีโอกาสสูงเลยแหละครับที่จะไปต่อชุดนี้ครับ อ่านะครับ งั้นถ้าให้ดูแบบนี้จริงๆเนี่ย ชุดนี้กลุ่มนักเรียนหุ้นของพวกเราที่เฝ้าตัวนี้อยู่ก็บอกว่าก็ก็ก็เริ่มเริ่มเข้าใจวิธีการสังเกตแล้วว่าควรรอกันจังหวะไหนนะ ทีเอ็นพี
อืม
ซี มาสวยครับตอนนี้ครับทรง
ครับ
ทรงนี้ทรงย่อสวยอยู่ครับตอนนี้ครับบอกว่ามารยาทยังงามอยู่ยังได้ยังได้ตอนนี้
<chuckles> ย่อสวย <chuckles>
ครับยังคบได้ยังคบได้ครับ อ่ะตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับ TAKUNI ครับ
TAKUNI นะครับ TAKUNI ครับ TAKUNI ครับ นี่ก็ขาซิ่งในตำนานหนึ่งตัวครับตัวนี้ครับ
อืม
นะครับ TAKUNI จะเห็นว่าชุดนี้หลังจากพักมายาวนานแล้วก็ออกจากคลื่นใหญ่ เนี่ยชุดคลื่นแท่งนี้คือออกจากคลื่นใหญ่วันที่สิบห้า สิบเก้าเดือนสี่นะ
ครับ
หลังจากนั้นเขาก็เล่นอยู่โซนบนเลยนะครับ นะครับทำทรง higher high higher low ขึ้นมาจากนั้นเจอชุดนี้ แม้ว่าจะทิ้งตัวดูข้างข้างน่ากลัวเจอ big black แรงๆสองแท่งเลยนะแต่ลงไม่ลงมาปิด
อืม
gap ฮะ
ไม่ปิด gap อืม
พอไม่ปิด gap เสร็จก็ก็เริ่มนะครับเด้งกลับแล้วก็พักเป็น higher low ตอนนี้ คลื่นย่อยชุดนี้ยังไม่ได้กลับตัวนะ เพราะยังไม่ได้ break high ยังไม่กลับตัวแต่ทำ higher low รออยู่เรื่อยๆอยู่เพราะฉะนั้น การรอแบบนี้แล้ว volume ก็ยังน้อยแบบนี้เป็นลักษณะที่ของ อะไรมีทรงแนวโน้มจะไปไหน
อือฮึ
นะครับ
อา
ท่าทางแบบนี้พอมีโอกาสอยู่ไหมสำหรับ TAKUNI นะครับ
อา อา ครับ ใครคิดกันยังไง
เขายังไม่กลับตัวนะข้อแรกยังไม่กลับตัว
อือฮึ
นะครับ คลื่นย่อยคลื่นนี้ยังไม่กลับตัวนะครับ
ครับ
น่านะครับ ทรงลักษณะแบบนี้ไม่กลับตัวแล้วก็มีการพักสะสมอยู่โซนบนแบบนี้นะครับ
อืม
นะครับฉะนั้นเพื่อนๆที่ดูกันอยู่นะครับ เพื่อนๆที่ดูกันอยู่นะ
อาคิดอือฮึ
ลองเม้นเข้ามามองตัวนี้ว่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้ามีโอกาสจะบวก สูงกว่าเมื่อวาน สูงกว่าเมื่อวานหมายถึงวันพฤหัสเมื่อวานนะ
อืม ครับ
วันที่สองมิถุนายนนี้มีโอกาสจะบวกสูงกว่าเมื่อวานนะประประประมาณว่าคนที่ซื้อราคาปิดเมื่อวานหรือจะเข้าวันเช้าวันจันทร์นี้ก็ตามนะมีโอกาสได้กำไรไหมสำหรับตัวนี้ลองเม้นกันมานะครับ
ใช่ครับ อ่า ลองคอมเมนต์กันเข้ามา
อ่า
หรือ ใครที่คอมเมนต์ยูทูบไม่ถนัดนะครับ ก็สแกน คิว อาร์โคด กันเข้ามาได้นะครับ
ครับในไลน์แล้วเม้นมาได้อะไรเม้นมาได้ร่วมสนุกเม้นมาได้อะไรครับ
อาใช่ อ่า เม้นต์มาก็ ได้ส่วนลดนะครับ ก็คอร์สหุ้นของเรา ใช่ไหมอาจารย์
ครับ อ่านะส่วนลดคอร์สหุ้นเลยนะโอเคนะได้เรียนเต็มเต็มหนึ่งวันนะส่วนลดคอร์สเรียนหุ้นนะครับ
อืม ใช่ครับ ก็
จากราคาเต็ม สองพันห้าร้อย ลดให้เหลือ
สองพันห้า เหลือเท่าไหร่ดีห้าร้อยพอ
นะครับ ห้าร้อยบาทเอาห้าร้อยบาทพอห้าร้อยบาทพอนะ
<laughs> อ่า
ทั้งนี้คุณที่ตอบนะเม้นเป็นคนแรกและถูกนะ
ใช่ครับ
เราจะให้ตลาดเฉลยกันในวันศุกร์นะครับ
อืม
อ่าให้ตลาดเฉลยกันเย็นอ่าปิดตลาดวันศุกร์หน้าว่าจากตรงนี้บวกสูงกว่าตรงนี้ไหมนะครับราคาณวันศุกร์จะสูงกว่าสูงกว่าตรงนี้ไหมนะ
อืม ครับ ใช่ ก็คอมเมนต์กันเข้ามา
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนี้แปลว่าอย่างนี้นะครับ
อือฮึ
จะเฉลยว่าถูกคือหมายถึงสมมุติว่าวันจันทร์บวกบวกเลยห้าหกเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อะไรก็แล้วแต่นะบวกตั้งแต่วันจันทร์เลยก็ถือว่าถูกนะ
ครับ
ถ้าบวกสูงแม้แต่วันเดียวถือว่าถูกใช่ไหม
อา
อ่านะครับสำหรับทากูนินะสำหรับทากูนินะครับเม้นกันเข้ามานะครับลองเม้นกันมาร่วมสนุกกันนะครับสำหรับทากูนิครับอ่ะตัวตอบมาครับเดี๋ยวถ้าตอบให้ให้ตลาดเฉลยนะผมไม่เฉลยนะรอบนี้เขียนไหมนะครับ
<laughs> จริงๆเมื่อกี้อาจารย์ก็เหมือนเฉลยแล้วนะ
อ่าครับ <laughs> โอเคครับ
<laughs> อ่ะ ตัวต่อมาครับ ที เอ ซี ซี ครับ
ที เอ ซี ซี ตัวนี้ไม่ใช่หุ้นซิ่งนะครับแต่เป็นหุ้นที่เคยวิเคราะห์ว่าพื้นถงพื้นฐานเขาได้นะครับถ้าจะถือยาวและบวกกับเป็นหุ้นที่น่าจะมาพร้อมกับสถานการณ์การเปิดเมืองเพราะก็เป็นหุ้นของออคาเฟ่อยู่ในในในเซเว่นอีเลฟเว่นนะอ่าแล้วก็พวกเครื่องดื่มตู้กงตู้กดในเซเว่นนะครับทีนี้สถานการณ์ตอนนี้หลังจากวิเคราะห์ไปหลายวันก่อนนะเป็นสัปดาห์กว่าๆแล้วถ้าจำไม่ผิดนะคลิปแล้วต้องมาย้อนดูคลิปนั้นนะครับของเขานี่เขาเริ่มทำทรงแบบนี้ครับก็คือตอนวิเคราะห์ยังไม่กลับตัวนะ
อ่า ในเซเว่น ครับ อืม
ตอนนี้นะครับจากจุดจุดตรงนี้นะครับทำ double bottom ไว้แล้วก็เด้ง high ชุดนี้กันกลับตัวนะครับกลับตัวแล้วก็พักนะครับพักอยู่โซนนี้แล้วก็เริ่มออกตัวเตรียมตัวลักษณะนี้คลื่นชุดนี้เป็นเทรนด์แล้วครับเป็นเทรนด์ละเป็นเทรนด์ถึงแม้ว่าล่าสุดในวันเมื่อวานวันพฤหัสนี้จะปิดแท่งแดงแบบน่ากลัวเหมือนชาวบ้านหลายๆคนแหละเหมือนเพื่อนก็แหละนะครับตามตลาดนะครับแต่ว่า
เมื่อวาน
volume ไม่เยอะนะ volume ไม่เยอะเพราะฉะนั้น TACC TACC ต้องบอกว่ามีโอกาสสูงนะครับที่ที่จะไปต่อสำหรับ TACC นะครับ
อืม
นะครับขอข้อดูคลื่นเต็มๆของเขาที่ผ่านมาเขา sideway เวลา sideway down ด้วยซ้ำไปนะลงมา
อืม
นะครับแต่รอบนี้รอบนี้นะครับมีโอกาสที่จะไปได้แล้วนะมีสิทธิ์แต่อย่างไรก็ตามนะก็ต้องบอกว่าการล็อกกำไรเป็นเรื่องสำคัญในการที่จะลงทุนนะสำหรับนักลงทุนนะครับเพราะว่าบางครั้งมันเป็นเทรนด์แล้วมันก็ไปเนี่ยอย่างเงี้ยชุดนี้ขึ้นรอบนี้ก็เป็นเทรนด์แล้วนะพอเป็นเทรนด์เซ็ตหลังจากนั้นก็ไปไงไปทำ double top แล้วก็ทิ้งตัวกลับลงมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
รอบนี้แม้ว่าจะเป็นเทรนด์แล้วก็ตามนะครับล่าสุดเนี่ยก่อนวันพฤหัสวันพุธในวันพุธเนี่ยเขาวิ่งไปถึง เจ็ดจุดห้าห้า ซึ่งเป็นแนวต้านเดิมนะเห็นไหมชุดนี้มีแนวต้านที่ปะทะไว้หลายครั้งแล้วไม่ผ่านแล้วก็พักตัวลงมา รอบนี้นะครับรอบนี้ถ้าตามเทคนิคถ้าเขาพักตัวไม่หลุด เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะ ถ้าไม่หลุด เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์
ครับ
เป็นเป็นที่จะขึ้นต่อได้ครับสำหรับ TACC ครับ
อืม จับตากันให้ดี
อ่านะครับแล้วพื้นถึงพื้นฐานก็ใช้ได้อยู่นะหนี้สินต่ำตัวนี้นะครับเท่าที่ดูครับ
อ่า
อ่ะตัวต่อมาครับ
ครับ ตัวต่อมาครับ BGRIM ครับ
BGRIM BGRIM อ่ะโรงไฟฟ้าตัวใหญ่ๆกันบ้าง BGRIM นะ
อือหือ
บีกริมนะครับ BGRIM เป็นหุ้นที่อ่าไม่ใช่สายซิ่งที่พวกเรา
โอ้โห
เอฟ ซี ช่องนี้ตามมันเท่าไหร่นะแต่ว่า
ใช่ครับ
แม้ไม่ซิ่งในภาวะแต่นี้เราสั่งแต่ว่าถ้าสมมติซื้อเก็บตั้งแต่โซนนี้นะเข้าแต่โซนนี้นะ โซนที่เราออกตัวโซนนี้ราคาประมาณสัก
สามสิบสาม
สามสิบสามจุดห้านะ ถ้าเข้าโซน สามสิบสามจุดห้า ตรงนี้นะครับตอนนี้ราคาไป สามสิบห้าจุดห้าศูนย์ ก็พอใช้ได้นะเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะบวกขึ้นมาตอนนี้ ก็ทยอยขึ้นและที่สำคัญน่าสนใจมากคือ ตัวของ BGRIM เนี่ย วันเมื่อวานนี้นะครับตลาดลบแรงแต่พี่เขาไม่ลบด้วยนะ
อืม
แกร่งสวนตลาดเลยนะเขาแกร่งสวนตลาดเลยนะครับ และจุดที่ให้สังเกตตัวต่อมาคือ BGRIM BGRIM นะครับ อ่า BGRIM เนี่ย pattern ของเขา pattern ของเขาทรงนี้เห็นไหม
ครับ
ทรงนี้ที่วนๆทรงเนี้ยทรงนี้ เป็นเป็น pattern อะไร
อืม
เป็น pattern อะไรนะครับ เม้นตอบถูกคนแรกรับนะครับคูปองเข้าเรียนห้าร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
อ่าสำหรับ BGRIM นะครับสำหรับ BGRIM นะครับ pattern อะไร pattern นี้ที่เรียนกันมานะครับ ครับ BGRIM มันพอเขาทำ pattern นี้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นมาจ่อนะครับตอนนี้เป็นทรงจ่อต้านเรียบร้อย จ่อต้านในวันที่หุ้นชาวบ้านเขาแดงด้วยนะ พี่เอาขึ้นมาเขียวแบบนี้น่าสนใจมากสำหรับ
อืม
BGRIM แนวโน้มสูงครับที่จะไปต่อแล้วก็ ลักษณะของ indicator ทั้งหลายก็ บอกลักษณะถึงลักษณะของเป็น เขาเรียกว่าไม่มีไม่มี divergence ที่จะส่งสัญญาณขาลงใน ในคลื่น time frame day เลยครับ เช็ค time frame ชั่วโมงนี้สำหรับตัวนี้นะ สำหรับ time frame ชั่วโมงก็ มีโอกาสที่จะ ยังเลยนะยังไม่เป็น
ยัง
divergence เลยยังยังนะครับอาจจะ
ยังไปเรื่อยๆ time frame ชั่วโมง
มีแต่อาร์ เอสไอ ของ time frame day ที่มีสิทธิ์จะ ใกล้ๆจะ overbought อยู่บ้างนะครับ ซึ่งถ้าพักตัวน่าจะเป็นการพักตัวเพิ่มขึ้นต่อสำหรับตัวนี้นะครับ
ครับ
นั้น ชุดนี้ชุดนี้นะครับเอาละชุดนี้นะครับ สองตัวแรกที่เราวิเคราะห์มาสองสามตัวแล้วมั้งใช่ไหม
ใช่ครับ
เราไม่ได้วิเคราะห์ให้ให้ดูเรื่องของ stop ลง stop loss นะครับ ไม่ดูนะโอเครอบนี้แต่เราไม่ดูว่า เราพอหา stop loss ได้ไหมนะครับชุดนี้ BGRIM BGRIM นะครับ เอ่อเม้นถามเม้นตอบคำเลยเลยครับว่าชุดนี้ถ้าเข้านะครับถ้าเข้า stop loss เอาตาม
อือฮึ
Dow Theory นะครับ ตาม Dow Theory ควรจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่สำหรับ BGRIM stop loss นะครับ
อืม โอ้โฮ
stop loss ราคาเท่าไหร่นะ อ่านะครับ
อาจารย์ก็ลาก ลากเส้นนี้แทบจะเฉลยอยู่แล้วนะอาจารย์ <laughs>
อ่านะครับแบบลากขึ้นลากลงหากันเอาเอง <laughs> ไปดู ดูไม่ทันหรอกโอเค
เอ อ
Stop loss Dow Theory ควรอยู่ตรงไหนนะ แล้วก็นะครับ จะจะแจ้งเฉลยให้ก็เรื่องของแนวต้านนะแนวต้านนะโอเคไหม
อ่า
ต้านถัดไปของเขานะครับ ต้านถัดไปของเขาดี BGRIM ก็จะอยู่ประมาณโซนสักสามสิบหกจุดห้า
สามสิบหก
อ่าประมาณสามสิบหกจุดห้าเป็น lower high
อืม
เดิมนะครับ
ครับ
ตัวไปที่อยู่เหนือกรอบใหญ่กรอบเดิมกรอบเนี้ครับ ก็คือประมาณ สามสิบหกจุดห้า คือเขา หุ้นเป็นหุ้นใหญ่เขาก็ขยับทีละไม่แรงครับ
ขยับ
ช่องสองช่องสามช่องประมาณนี้อยู่ไม่เกินประมาณนี้นะครับ หลายหลายคนหลายๆคนที่เล่นหุ้นใหญ่บางคนในช่องของเรานะ
อืม
ถ้าเรียนกราฟมาได้ แล้วเคยเรียน ดี ดับเบิลยู โอเคไหมเคยเรียน ดี ดับเบิลยู มานะ ก็อาจจะไม่เล่นตัวนี้ อาจจะไม่เล่นตัวแม่ อาจจะไปเล่น ดี ดับเบิลยู แทน
ใช่
อ่าถ้าอ่านกราฟแม่น คือประมาณว่าต้องใช้เงินสามสิบกว่าบาทเพื่อที่จะซื้อ หุ้นหนึ่งตัวใช่ไหม
ไปเล่น ดี ดับเบิลยู ดีกว่า
อ่า ดี ดับเบิลยู แบบสิบกว่าสตางค์ยี่สิบสตางค์อ่ะซื้อได้โอเคไหมนะครับ
<chuckles>
อ่าแต่ ต้องบอกกันนะหนึ่งต้องมีความรู้ความเข้าใจ ดี ดับเบิลยู กันนะครับ แล้วสองจะต้องอ่านกราฟเทคนิคแม่นนะ
ใช่ครับ เออ
ไม่งั้นอย่าเพิ่งเล่นเลย
เล่น
ดี ดับเบิลยู นะครับเพราะดี
เล่นดี
ดับเบิลยู ไม่
ดับเบิลยู นี่ คือไม่ต้องรอวันที่หนึ่งอะวันที่สิบหกเลยก็เป็นเศรษฐีได้ฮะ
อ่านะครับมันสามารถทำกำไรเป็นสิบเด้งได้ภายในหนึ่งวันได้เลยนะสำหรับ
<laughs>
ดี ดับเบิลยู
เออ
หุ้นแม่นี่เต็มที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ใช่ครับ
แบบนี้โอกาสจะลิ่งนานๆมีลิ่งสักทีนะถูกไหม
อืม
แต่ ดี ดับเบิลยู จะได้ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งวันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ ไม่ใช่เรื่องยากคือประมาณหุ้นแม่ขึ้นสัก สาม สอง สามเปอร์เซ็นต์ ของเขา สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าเลยล่ะสำหรับ ดี ดับเบิลยู นะครับ
ใช่ครับ
อ่าอยากรู้ เข้าใจคร่าวๆนิด ดี ดับเบิลยู ก็ไปดูมันจะมีคลิปนะครับคลิป ดี ดับเบิลยู ที่เราทำเอาไว้คร่าวๆกันไว้นะครับ
อ่าครับ
แต่เดี๋ยวจะมีคลิปเรียน ดี ดับเบิลยู ต่างหากแยกคอร์สต่างหากเอาไว้ให้นะครับ
อืม
ติดตามกันนะครับ เดี๋ยวทำเสร็จเมื่อไหร่จะแจ้งประกาศให้ทราบกันนะครับอ่ะนะครับ
ว่ากันอีกที ครับ
งั้นสำหรับ ดี ดับเบิลยู B สำหรับ BGRIM ก็คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ
อืม
อ่ะตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับ เอ่อ พี เอส แอล ครับ
พี เอส แอล นะครับ พี เอส แอล ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นขา ในตำนานขาซิ่งตัวหนึ่งแล้วกันละครับ ใช้ได้ตัวนี้บทพ่อจะบวกก็บวกแรงเอาเรื่องกันตัวนี้ครับ ตามกันแทบไม่ทันเหมือนกันตัวนี้ครับ
<chuckles>
งั้นทรงล่าสุดของ ตัวนี้นะครับ
อืม
หลังจากที่ลงไปคือถ้าเอาคลื่นใหญ่จริงเนี่ยผมตีเส้นให้ดูนะคลื่นใหญ่สำหรับ พี เอส แอล จริงๆเนี่ย คลื่นใหญ่ก็เป็นขาขึ้นนะคลื่นใหญ่คลื่นย่อมเลยเป็นขาขึ้นนะครับ
ครับ
ก็คือยกไฮขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยกไฮขึ้นเรื่อยๆโลเป็นไงครับ สูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น ลักษณะของทรงคลื่นใหญ่ก็มีสิทธิ์ที่จะเคลื่อนที่เป็นลักษณะของคล้ายๆแนวเหมือน sideway up ได้เหมือนกัน สำหรับทรงคลื่นนะครับ
ครับ
ทีนี้เรามาติดตามดูทรงคลื่นย่อยกันนี่ใกล้ๆนี้นะครับ คือไอ้พวกที่มีทั้ง P ทั้ง D ตัวนี้ผมไม่รู้ไม่เคยใช้มันนะไอ้ของไอ้ไอ้ไอ้
อืม
Is waiting อ่ะ
ครับ
โอเค
<chuckles>
นี่วันนี้มาใช้กันวันแรกนะครับ ลักษณะล่าสุดของเขาเนี่ยครับก็คือพอเป็นเทรนขาขึ้นในขึ้นย่อยมาได้ระยะหนึ่งนะครับ จากนั้นก็มีการพักตัวลงมา ชุดพักตัวลงมาล่าสุด พักตัวลงมาล่าสุดนะครับเขาก็ทำนะครับ pattern ที่เรียนกันมานะครับ pattern ที่เรียนกันมานะครับ pattern นี้
อืม
พอทำเสร็จหลังจากนั้นมีการพักตัวนิดแล้วก็วันเมื่อวานวันพฤหัสที่เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยแม้ตลาดจะจะแดงเลยแต่เขารักษาราคาเปิดปิดเอาไว้ได้ในแบบเป็นบวกคือรักษาเป็น doji ก็จริงแต่เป็น doji บวกนะครับแต่คือยืนเหนือราคาปิดของแท่งแดงแท่งนี้อยู่นะครับ
ครับ
ยืนเหนือราคาปิดแท่งแดงแท่งนี้ด้วย pattern ที่กลับตัวมา pattern นี้เป็น pattern หนึ่งในการกลับตัวที่เคยเรียนกันมานะครับ
อืม
อ่านะครับงั้นให้ร่วมสนุกกันอีกหนึ่งตัวนะครับซับ พี เอส แอล นะ
อ่า
นะครับก็คือข้อแรกนะครับ pattern นี้สามแท่งนี้คือ pattern อะไรนะครับสามแท่งนี้คือ pattern อะไรนะครับครับ
ครับ
แล้วก็นะครับสำหรับ พี เอส แอล นะครับขออีกหนึ่งก็คือนะครับเทรนแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้วัน
อือฮึ
week หน้า week หน้าเนี่ยนะครับจะมีบวกกว่าวันพฤหัสไหมจะมีบวกกว่าวันพฤหัสไหมนะครับอ่านะครับจะมีวันที่ปิดบวกกว่าพฤหัสไหมนะเอาวันวันราคาปิดนะครับ
อ่า โอ้โห ครับ
อ่านะครับเม้นเข้ามาไม่ว่าจะในไลน์หรือใน
อืม ในคอมเมนต์
ช่อง YouTube ก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
อ่าครับเม้นถูกรับอะไรพี่นิก
เม้นถูกก็รับคูปองคอร์สเรียนของเราไปเลยครับ ก็
ห้าห้าร้อยบาทนะครับคูปองในราคาห้าร้อยบาทเรียนทั้งวันและเรียนได้นะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ
อ่า ใช่ครับ เป็นคอร์สในที่เราสอนกันในกลุ่มปิดใน
นะครับ
YouTube นะครับ เอ้ยไม่ใช่ใน Facebook
อ่านะครับ ใน Facebook นะครับราคาที่
อ่า
สองพันห้าร้อย นะครับวันนั้นบันทึกการสอนสดหนึ่งวันเต็มและการสอนสดในวันที่ตลาดเปิดด้วยก็จะเห็นบางช่วงให้เห็น
ราคา ใช่
bid offer ในตลาดวิ่งจริงด้วยในวันนั้นนะครับ
สองพันห้าร้อย เหลือห้าร้อยทันที โอ้โห โคตรถูก
อ่าสองห้านะครับนี่ไม่ได้ลดราคาไม่ลดราคานี่ให้เฉพาะเพื่อนๆเราที่ร่วมสนุกกันเฉยๆนะในช่วงวันหยุดยาวสามวันนี้ใครเผื่อไม่รู้ไปไหนผ่านเข้ามาดูเจอพอดีอ่านะครับนะครับโอเคนะครับสำหรับ
อืม ใช่ โหจริงๆ จริงๆอาจารย์เฉลยมาเยอะแล้วนะเนี่ย
อ่า
<laughs> ถ้าใครดูคลิปนี้มาทั้งคลิปนี้แต่ละคำถามที่
<laughs>
ที่ ที่เราถามกันนี่คือมีเฉลยหมดนะ
อ่าก็ไม่แต่ว่าเราใช้ตลาดเฉลยจริงนะครับใช้ตลาดเฉลยจริงนะครับ
<laughs> อ่าใช่
โอเคแต่ว่าบางเรื่องบางเรื่องที่ถามก็ถ้าดูกันมาตลอดทั้งคลิปคลิปนี้นะก็จะเห็นเฉลยของคำถามบางคำถามอยู่แล้วเหมือนกัน
อ่า ลองไปกดดูย้อนแต่ละตัวกันนะครับ ว่ารูปทรงแต่ละรูปทรงที่เราพูดกันเนี่ยมีอะไรยังไงบ้าง
ครับ
<chuckles>
โอเคครับงั้น
ครับ
ทิ้งคลิปนี้เอาไว้นะครับให้พวกเราไป ดูกันว่า สุดท้ายตลาดจะเฉลยยังไงจะไม่บอก
อ่า
หุ้นตัวนี้นะครับสุดท้ายจะวิ่งไปไหนนะครับ
ใช่ครับ ตอบผิดตอบถูกก็ลองตอบกันมา
จะลงจะขึ้น
จะได้เก่งขึ้น
อ่านะครับโอเคครับเอามาตัวมีเหลือตัวไหม
อืม ตัวสุดท้ายครับ
ครับ
แอล เอช เค ครับ
แอล เอช เค นะครับคือ
ใช่ครับ
กลุ่มโลหะเหล็กนะครับ
ตัวนี้เอฟซีของเราเป็นคนหามานะครับ เราก็ดูกันต่อยาวๆเลย
จำได้ว่าคือคือหามาแล้วบังเอิญแกหาหุ้นที่น่าสนใจมากคนนี้ครับ
โอ้น่าดู น่าสนใจจริงๆ คนนี้หาหุ้นเก่ง
เออจังหวะชุดนี้นะครับสำหรับ แอล เอช เค นะครับหลังจากที่เปิดกระโดดออกจากคลื่นใหญ่ไปได้นะเขาเปิดกระโดดต่อเนื่องอีกวันนะครับ
อืม
หลังจากนั้นพักตัวลงมาการพักตัวล่าสุดนะครับพักตัวต่อเนื่องกันมาสองวันและวันที่สามเมื่อวานนี้
อืม
ซึ่งเป็นวันที่ตลาดแดงนะเขาพักตัวเป็นลบก่อนแล้วหลังจากนั้นเขาดึงเห็นว่านะครับดู ผมขยายดูใกล้ๆเห็นว่า แท่งเทียนราคาปิดเขาเนี่ยจะปิดเหนือราคาปิดของแท่งแดงก็คือ แท่งเทียนแท่งแดงราคาปิดอยู่ข้างล่างนะครับเขียวราคาปิดอยู่บนเห็นว่าปิดนี่เหนือกว่า แท่งเทียนแท่งนี้เป็นการปิดบวกสวนตลาดนะครับสำหรับ
อืม
แอล เอช เค นะครับยืนสวนตลาดและลักษณะย่อตัวลงมายังไม่ถึงยังไม่ทันปิดแก็บอะไม่ยอมปิดแก็บก็เด้งกลับเลยนะครับ
ไม่ยอมปิดครับ อืม
เริ่มเด้งกลับเพราะฉะนั้นเป็นสัญญาณที่ต้องบอกว่าสัญญาณที่น่าสนใจสัญญาณที่น่าสนใจนะครับ
แข็ง อืม น่าเข้า
ลักษณะ pattern แบบนี้เราก็เห็นว่าพอแดงลงมาแล้วมีเขียวรอแบบนี้ในลักษณะของขาขึ้น ทรงช่วงนี้ก็เป็นขาขึ้นอยู่นะครับ
ครับ
เขาพักตัวลงมาพักเสร็จยังไม่ปิด gap ไม่หลุด higher low แล้วเริ่มตั้งเขียวรอแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น ในวัน ที่เปิด week หน้าจันทร์อังคารที่จะถึงนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ไม่ได้ลากแท่งแดงตรงมาจนปิด gap อยู่นี้ไม่ได้ลากมาปิด gap แบบนี้นะ มีโอกาสที่จะขึ้นทำ high ต่อได้เลยดังนั้น
อืม
ถ้าเข้าไปต่อนะครับแนวต้านนะครับแนวต้านอยู่ไหนครับนี่เลยแนวต้านไปอยู่รอที่ประมาณ
ส่วนโอ้โห
หกจุด
หก ศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์
ศูนย์ศูนย์เก้า
ประมาณ หกจุดหนึ่งศูนย์ อ้าวหกจุดหนึ่งศูนย์ครับ
อืม
อยู่นี่ หกจุดหนึ่ง ครับตรงนี้ครับ
อืม
นี่คือแนวต้านที่จะไปปะทะนะครับซึ่ง
ครับ
มีสองอย่างคือไปถึงต้านแล้วพักก่อนหรือไม่ก็อาจจะ
อืม
ทะลุผ่านต้านสร้างไฮใหม่ขึ้นไปเลยนะครับ
อืม
ตัวนี้ครับส่วน stop loss สำหรับตัวนี้นะครับ stop loss ตัวนี้นะครับต้องมองนี่นะครับที่ gap เนี้ยปลายของแท่งนี้ประมาณแต่แถว สี่จุดเก้าสอง ครับตรงนี้ครับ
อืม
แถว สี่จุดเก้าสอง stop loss ตรงนี้สำหรับ แอล เอช เค ครับ
ครับ ก็
เราดูกันใน time frame ชั่วโมงให้นิดนึงครับว่า แอล เอช เค เนี่ยนะครับ งั้นดู time frame ชั่วโมงก็พักตัวลงมาเนี่ยเป็นการพักตัวแล้วไม่หลุด higher low ของ time frame ชั่วโมงเลยนะแล้วก็เริ่มอย่างเงี้ยทำทรงเตรียมลักษณะของการกลับตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ time frame
อืม
เป็นลักษณะกลับตัวแล้วนะครับ มัน โอกาสสูงที่จะไปต่อครับ แต่ว่าก่อนน่าจะพักตัวลงมาเนี่ยเขาเขามี bearish divergence ใน time frame ชั่วโมงก่อนแล้วก็พักลงมานะครับ
ครับ
ชุดนี้ถ้าเกิดว่าวัน เปิดตลาดวันจันทร์เนี่ยชั่วโมงแรกเขาสามารถยืนเหนือตรงนี้ไว้ได้ เป็นสัญญาณการกลับตัวก็จะเป็นการเคลียร์ divergence ใน time frame ชั่วโมง
อืม
นะครับนะครับ
แล้วก็
อ่ะหมดเลยใช่ไหมตอบ
คุณบิลโบนะครับ ก็ แอล เอช เค หนีเกินไปห้าบาทแล้วเนาะ <laughs> ก็ไม่ต้อง คือจะหวังลงมาต่ำกว่านี้ก็คงยากแล้วนะครับ ก็ ถ้าจะเข้าก็ช่วงนี้แหละ ดูกันดี
คือตัวนี้ต้องบอกว่าถ้าลงมาต่ำกว่านี้ลงมาปิด gap ลงโซนสี่บาทกว่าถ้าโซนนี้ไม่น่าเล่นนะไม่น่าละแล้วมันจะกลายเป็น
ๆไม่น่าเข้านะ
sideway แล้วนะครับเพราะโซนนี้เป็นโซนที่เตรียมจะไปต่อมีโอกาสได้ตัวนี้ครับ
อืม ครับ
แล้วก็ อีกอย่างก็คือเท่าที่มองดูในในกลุ่มเขานะผมเห็นกราฟกลุ่มเขาหลายๆตัวก็ออกทรงกลับตัวเตรียมจะไปอยู่นะ
กลุ่มเหล็ก อืม
งั้นตาม Dow Theory คือ กลุ่มเดียวกันแนวโน้มจะคล้ายๆอืม
อ่า แต่ผมเห็นอยู่ตัวหนึ่งมันไม่ค่อยไปเลยนะอาจารย์ กลุ่มเหล็กเนี่ย
ตัวไหนตัวไหน
เค ดับเบิลยู เอ็ม อ่ะ
เอาดูให้ส่งท้ายเค
ดูนิดนึง ดูนิดนึงกลุ่มเดียวกัน
ดับเบิลยูตัวไหน เค ดับเบิลยู เอ็ม หลังจากพักตัวลงมาต่อเนื่องชุดโซนนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยใน time frame day จะเห็นว่า เขาเริ่มยกตัวขึ้นมาแล้วเตรียมใกล้จะกลับตัวแล้วครับ
เริ่มยก ใช่
มีทรงเตรียมจะกลับตัวเหมือนกันสำหรับ เค ดับเบิลยู เอ็ม ครับตอนนี้
ช้า ช้ากว่าเพื่อนเลยตัวนี้
อ่า อ่าอาจจะรอตามที่ผม
ทำท่าจะจะจะ จะ <laughs>
เขาก็หลายรอบนะมีกลับตัวเสร็จแล้วก็ไม่ไปกลับตัวเสร็จแล้วไม่ไป
หลายรอบ <laughs> ใช่อาจารย์
เพราะจริงๆอ่าคือทรงแบบนี้นะครับ รอบนี้ต้องดูเพื่อนเขาด้วยแล้วก็
อืม
ตัวเขาเป็นแบบนี้คนที่สำหรับติดดอยมาสูงนะครับอย่างเงี้ยทรงนี้เห็นไหม
ครับ
พอเขากลับตัวนะครับเจอ ขึ้นไปถึงแบบนี้บิ๊กไว้แบบนี้เสร็จแน่นอนเขาต้องพักตัวก่อนงั้นก่อนก็พักตัวประมาณโซนนี้นะครับโซนแดงโซนนี้นะครับ
อืม อืม
ควรจะปล่อยของโซนนี้ก่อน
ครับ
ครับคัดโซนนี้แล้วลงมารับโซนไหนฮะลงมารับต่ำอีกรอบหนึ่ง
อ่า โน่น
ซึ่งอาจจะโดนโซนนี้นะครับรับโซนนี้มาโดนอีกรอบหนึ่ง คือซื้อโซนนี้เสร็จมันลงต่อมีสิทธิ์นะครับซื้อแล้วลงต่อนะครับ
ลงต่อ
งั้นรอบนี้ก็คือถ้ายังไม่ได้คัดนะครับรอเขาขึ้นไปเจอประมาณแนวต้านประมาณ สามจุดห้า ประมาณนี้ครับ สามจุดห้า สามจุดหก ประมาณนี้ครับโซนนี้
อืม
เขาขึ้นไปถึงโซนนี้ถ้ามี price action ว่าจะพักตัว ก็เทคกำไรสักนิดหนึ่งก่อนเหมือนคัดไปก่อนรอบนึงแล้วลงมารับต่ำไล่อีกรอบแบบนี้ครับ
ตัวนี้เป็นตัวเดียวเลยตั้งแต่ที่เราดูกันมาเนี่ย ที่เราบอกให้คัด คัด คัดกันเรื่อยๆเลย
อ่าต้องคัดรับคัดรับแหละครับสำหรับที่
<laughs> คัดรับตลอดเลยตัวเนี้ย
อ่าจะได้ถึงจะได้เงินคืนเร็วขึ้นครับสำหรับหุ้นแบบแนวที่ติดดอยสูงๆนะ
อืม ครับ
แล้วลักษณะเวลาลงของเขามีลงตั้งคือเขาไม่ลงทุกวันน่ะเขามีลงแล้วเด้งให้เราคัดอยู่แล้วใช่ไหม
อ่าใช่
คัดเสร็จก็ลงไม่รับอยู่ดีถูกไหม
ใช่ครับ
คัดเสร็จลงไม่รับดังนั้นถ้าอ่านกราฟอ่าน pattern กันเป็นเราก็จะรู้ว่าจังหวะที่รับเช่นจังหวะที่มันเนี่ย อาร์ เอส ไอ เขา oversold มากๆก็รับกลับอย่างเงี้ย
อืม
ออกเอาออก overbought ใน time frame ชั่วโมงอ่ะปล่อยก่อนอย่างเงี้ยครับ
อืม ทำกำไรได้แม้ช่วงขาลง
แล้วก็รับเรื่อยๆ อ่า อ่าแม้ขาลงก็ทำกำไรได้ใช่ถูกต้องครับ
อืม
เราทำกำไรเอาเงินกระใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าเข้ามาหลังจากหุ้นยังถือเท่าเดิมนะแต่ได้เงินคืนเหมือนปันผลพิเศษเข้ามาไง
ได้เงินคืน อืม
อ่านะครับ อ่ะนะครับก็
อ่าวันนี้
วันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ
ครับ
อ่านะครับก็
อ่า
อาจจะไม่ไหลลื่นบ้างเพราะว่าเนื่องจากผมใช้ investing dot com ได้ไม่ไม่ไม่คล่องเท่ากับใน streaming อ่ะนะ
อืม ครับ
จริงก็ชัดใกล้เคียงชัดดีชัดก็ดีนะ investing ทำดีเดี๋ยวจะสลับมาใช้ดูเรื่อยๆจะได้คล่องขึ้นนะครับในวันที่
น่าจะ น่าจะได้ใช้เรื่อย
เออในวันที่ streaming เขาปิดนะ
ๆ ครับ
เราก็ได้ใช้นะครับ
ก
โอ็เคนะครับก็วันนี้ก็
โอเค
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมานะครับ
ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่
อ่ะ
เวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้ มีแจ้งเตือนนะครับ
ครับ
อ่า ก็ใครที่อยากจะร่วมสนุกกับเรา ก็
ครับมิ้นเข้ามานะครับ
เม้นต์กันเข้ามานะฮะ หรือใครเม้นผ่าน YouTube ไม่สะดวกก็สแกนไลน์มาก็ได้
อืมครับ
<laughs> อ่า ครับ ก็ตอบถูกก็ได้คูปองไปเลย
ครับ
อ่า ครับ
อ่ะร่วมสนุกกันแล้วพบกันคลิปหน้านะครับโอเค
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ